เอาละเข้าสู่ข้อที่สองครับผม ข้อที่สองบอกว่าอะไร บอกว่าไอ้ก้อนเนี่ย เป็นไงครับ หารด้วยก้อนนี้แล้วลงตัวขีดเส้นใต้ลงตัว เรื่องอะไรครับ อืม สมการอะไร พหุนามว่าไปเนาะ ถ้าต้องการอะไรครับ ต้องการอ่ะ พี่เบิร์ดโน้ตให้นิดนึงนะ พี่เบิร์ดโน้ตอันที่หนึ่งเนี่ย ถ้าต้องการผลหาร บวกเศษเนี่ย เราจะใช้อะไรครับ เราจะใช้หารยาวกับหารสั้น หารยาวหารสั้นแล้วแต่นะว่าชอบอันไหน อันไหนเร็วก็ว่ากันไป อันที่สองเนี่ย ถ้าต้องการเศษอย่างเดียว เศษอย่างเดียวเนี่ย ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ และไอ้ลงตัวเนี่ย ลงตัวมันก็คือเศษเนี่ย เท่ากับศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อเนี้ยเขาไม่ได้ต้องการผลหารถูกปะ ตรงนี้ ตรงนี้ เขาไม่ต้องการผลหาร เขาต้องการแค่เศษอย่างเดียว เมื่อต้องการเศษอย่างเดียว เราก็คือใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือได้เลย หลักการทฤษฎีบทเศษเหลือเราก็บอกว่า อ๋อ ตรงนี้นะ ทฤษฎีบทเศษเหลือคือ ให้ทริคในการจำคือแบบนี้ จับตัวเล็ก จับตัวเล็กเท่ากับศูนย์แล้วไปแทนในตัวใหญ่ อ่า หลักการมีแค่นี้ครับ ไอตัวเล็กเนี่ยมันก็คือตัวที่มันนำไปหารนั่นเอง ก็คือตัวนี้ จับตัวเล็กเท่ากับศูนย์แล้วไปแทนในตัวใหญ่ เราก็จะได้อะไรครับ x ลบ รูทสามเนี่ยเท่ากับศูนย์ แสดงว่า x ก็เท่ากับอะไร x ลบ รูทสามนี่นะ เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ว่า x เนี่ยเท่ากับ รูทสาม แล้วเราก็จะเอาไปแทนในตัวใหญ่ก็คือแทนในก้อนนี้ เราก็จะได้อะไรครับ รูทสาม แล้วก็ไอ้ก้อนนี้ รูทสามกำลังสองก็คือสาม ถูกปะ ลบด้วย รูทสาม เค ลบด้วยสอง แล้วก็ไอ้ตัวนี้พี่ขอแปลงแบบนี้เลยแล้วกันเนาะ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเกิดจากเก้าคูณกับสาม เก้าเนี่ยถอดได้คือสาม ถูกปะ ไปคูณกับสองก็เป็นหก กลายเป็นหกรูทสาม โอเคไหม โอเคไหม แล้วก็ก้อนนี้ก็คืออะไรครับ ยี่สิบห้า ถูกป่ะ ยี่สิบห้าคูณสาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าเนี่ยถอดได้ก็คือห้า สามถอดไม่ได้ติดเอาไว้แบบนี้ จับตัวเล็กเท่ากับศูนย์ แล้วไปแทนในตัวใหญ่ได้แบบนี้ ลงตัวก็เลยจับเท่ากับศูนย์นั่นเอง จบแค่นี้ สบายบือสะดือโบไหม โอเค ตัวนี้ติดลบอยู่ก็ย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ แล้วพลิกสลับ กลายเป็นรูท สาม เค เท่ากับอะไรก้อนนี้ สามรูทสาม ถูกไหม แล้วก็ห้ารูทสาม รวมเป็นแปดรูทสาม แปดรูทสาม ลบไอตัวหกรูทสาม ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับ สองรูทสาม แบบนี้ โอเค เพราะฉะนั้นเราตัดโชะโชะเราก็จะได้ว่า k เท่ากับสอง จบครับแค่นี้ ง่ายๆ ทฤษฎีบทเศษเหลือ แป๊บเดียว ข้อสอบก็ออกตลอดนะ แบบนี้ เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ อ่า อย่างแรกเนาะต้องแยกให้ออกว่าเขาต้องการผลหารบวกเศษ เราก็ไปใช้หารยาวกับหารสั้น ถ้าต้องการเศษอย่างเดียวเราก็ใช้ทฤษฎีบทเศษเหลือ ทฤษฎีบทเศษเหลือก็คือจับตัวเล็กเท่ากับศูนย์แล้วไปแทนในตัวใหญ่แบบนี้ แทนออกมาก็จะได้เท่ากับตัวที่เป็นเศษ ถ้าลงตัวก็คือเท่ากับศูนย์ ถ้าบอกว่าเอาไอ้ก้อนนี้ไปหารแล้วเหลือเศษห้าก็จับเท่ากับห้า ถ้าแทนแล้วบอกว่าเป็นอะไรครับ หารแล้วเหลือเศษสิบก็คือจับเท่ากับสิบ อันนี้ไม่มีปัญหาเนาะ สบายๆ อ่ะ ใครที่ยังไม่ดูข้อหนึ่งก็ย้อนกลับไปดูเนาะ มีเทคนิคคิดลัดไว้ให้อยู่แล้ว โอเค เคลียร์เนาะ เคลียร์เนาะ ข้อสอง อ่ะ เรียบร้อยครับผม ชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะ ใครที่ต้องการเอกสารชุดนี้ก็ inbox เข้ามาสแกนเข้ามาตาม คิว อาร์ code ได้เลยครับผม หรือว่า อ่า inbox เข้ามาทางเพจ Facebook พี่ก็ได้ครับผม ก็แบ่งปันข้อสอบกันประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ